การเลือกซื้อประกันสุขภาพก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ต้องเลือกซื้อประกันชีวิตหลักก่อนนะคะ เปรียบเสมือนประกันชีวิตหลักก็คือเราเลือกซื้อไอติมก่อน ว่าเราอยากได้ไอติมรสชาติแบบไหน ส่วนใหญ่ค่ะจะแนะนำให้ลูกค้าซื้อเป็นแบบประกันตลอดชีพนะคะ ข้อดีก็คือเหมือนบริษัทเขาก็การันตีความคุ้มครองของเราเป็นยาวๆ ถ้าเราเลือกสัญญาระยะสั้น ความคุ้มครองของประกันสุขภาพก็จะหมดตามไปกับสัญญาประกันชีวิตหลักนั่นเองค่ะ ในส่วนของประกันสุขภาพก็จะเปรียบเสมือนท็อปปิ้งที่เราจะมาเติมในไอศครีมนะคะ เติมในสัญญาหลักของเรา ประกันสุขภาพก็เป็นท็อปปิ้งหนึ่งตัวนะคะ เราอยากได้สัญญาประกันสุขภาพนะคะ แบบไหนเราก็เติมไปในไอศครีมนะคะ ส่วนชดเชยรายวันก็เป็นอีกหนึ่งท็อปปิ้งหนึ่งที่เราก็สามารถเพิ่มเติมเข้าไปในไอศครีมได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือเพื่อนๆคนไหนอยากได้ประกันเกี่ยวกับโรคร้ายแรง เราก็เติมเข้าไปในประกันชีวิตหลักเช่นเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้ประกันชีวิตของเราหนึ่งเล่มนะคะ ที่ประกอบไปด้วยสัญญาสุขภาพนะคะ ชดเชยรายวัน และก็โรคร้ายแรงค่ะ เปรียบเสมือนง่ายๆเลยก็คือการออกแบบไอศครีมถ้วยนี้นั่นเอง เพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยก็สามารถทักไลน์มาคุยกับแขได้เลยนะคะ